ตัวเบ็ดที่เป็นสีแดงมีใครเคยเห็นกันบ้าง แถมปลายเกสรยังเป็นสีทองด้วยกับเจ้าตัวเบ็ด
สวัสดีครับผมวันนี้นาไทยมีตัวเบ็ดจากค่าย Pioneer มาแนะนำกันกับเจ้าตัวเบ็ดรุ่น Isima Twist Red with Gold Tip ชื่อยาวมากตัวเบ็ดตัวนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน อย่างแรกเจ้าตัวเบ็ดตัวนี้จะมีตั้งแต่เบอร์1นะไล่ไปยันเบอร์ใหญ่สุดเบอร์ 15 เลย ทุกขนาดซองละแค่ 40 บาทนะราคาเท่ากันทุกขนาด แต่ว่าแต่ละเบอร์จะบรรจุปริมาณมาไม่เท่ากันนะ อย่างเบอร์เล็กเบอร์ 4 จะบรรจุมาซองละ 12 ตัว ส่วนเบอร์ใหญ่เบอร์ 15 บรรจุมา 5 ตัวนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเบ็ดทรง Isima หน้าบิดตามชื่อเลยนะ เป็นตัวเบ็ดทรงมาตรฐานใช้ได้หลากหลายงาน และตัวเบ็ดตัวนี้ยังเป็นตะกรุดห่วงทำให้ผูกง่าย ผูกได้แน่นนะ และตัวเบ็ดช่วงห่วงและก้านยังเป็นสีแดงด้วย อันนี้แปลกดีไม่เหมือนใครนะ งานวัสดุตัวเบ็ดจะเป็น high carbon steel แข็งแรงทนทานนะ เพิ่มความคมด้วยการเคลือบสารมาทำให้ตัวเบ็ดมีความลื่นทะลุทะลวงได้ดียิ่งขึ้น แถมตัวเกสรเบ็ดยังดีไซน์มาให้มีการเฉียบคม วัดได้แม่นยำนะ และปลายเกสรเบ็ดยังเป็นสีทองแบบนี้ด้วยนะ ตามชื่อเลย จะเห็นว่าปลายเกสรจะงุ้มนิดนึงนะ เป็นการออกแบบของทาง Pioneer นะสำหรับใครที่หาตัวเบ็ดหน้าตาไม่ซ้ำใครอยู่ต้องลองจัดตัวนี้ไปลองใช้เลยนะ จิ้มในตะกร้าได้เลยครับผม เดี๋ยวน้าไทยปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ฝากไปด้วย